สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนทักษิณป่วยรอบที่สองออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเลยล่ะครับสำหรับโทนี่วูดซัมหรือว่าทักษิณชินวัตรเป็นนักธุรกิจและอดีตนักการเมืองนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ ยี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปัจจุบันอาศัยอยู่นอกประเทศและถือสัญชาติมอนเตเนโกรโดยโทนี่จะออกมาพูดถึงประเด็นต่างๆในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องอย่างล่าสุดก็ได้มีการเสวนาในรายการแคททอล์กตอนหมูแพงของแพงค่าแรงถูกโดยมีทางด้านผู้เชี่ยวชาญเรื่องหมูมาร่วมเสวนาด้วยและมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางด้านของโทนี่นั้นได้เผยว่าตัวเองนั้นก่อนหน้านี้ได้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รอบที่สองซึ่งรอบที่สองนี้เป็นสายพันธุ์โอมิครอนที่กำลังระบาดทั่วโลกในตอนนี้โดยมีการเล่าว่าโอมิครอนเกิดขึ้นทั่วโลกคือปลายแถวของการกลายพันธุ์ของโควิดตั้งแต่ต้นผมสัมผัสมาเองตอนที่โควิดมาใหม่ๆแรกๆผมก็เป็นเกือบตายต้องรักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู ตั้งเก้าวันที่รอดมาได้ขนาดนี้ก็บุญโขมากแล้วเมื่อไม่นานมานี้เองโอมิครอนผมก็เอาอีกแล้วโดนโอมิครอนอีกรอบหนึ่งทั้งๆที่ฉีดวัคซีนไปสี่เข็มสองเข็มแรกซิโนฟาร์มสองเข็มต่อมาเป็นไฟเซอร์ผมนี่สมัยใหม่จริงๆสรุปสั้นๆให้ว่าโอมิครอนอาการของผมจะระคายคอเพราะอีกวันหนึ่งตอนกลางคืนจะนอนมีความรู้สึกเหมือนจะมีไข้ผมก็รักษาไปตามอาการซัดไทลินนอลสองเม็ดแล้ววันต่อมาไม่มีไข้แต่ว่ายังคงระคายคออยู่ก็เลยกินยาต่ออีกวันหนึ่งก็มีไข้ก็เลยไปเช็ค พี ซี อาร์ ปรากฏว่าเป็นก็เลยเอา ดี เอ็น เอ นัสมาเช็คผลออกมาเป็นโอมิครอนผมก็เบาใจลงมาเพราะว่าเหมือนเป็นหวัดอ่อนๆวันนี้โอมิครอนไม่ลงปอดแค่ลงคอรัฐบาลก็อย่าปอดแหกแทนซะโอมิครอนเป็นเหมือนไข้หวัดธรรมดาให้ประชาชนเข้าใจคือป้องกันเต็มที่แต่อย่าจะเป็นจะตายกับมันผมคิดว่ามันคือจุดเริ่มต้นของจุดสิ้นสุดของโควิดแล้วโอมิครอนจะเป็นผลิตผลที่จะอยู่กับเราไปตลอดยารักษาที่หนักๆคงไม่ต้องใช้รักษาตามอาการได้ผมเป็นมาแล้วโดนมาแล้วรักษามาแล้วตัวเชื้ออยู่กับเราประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันแต่อาการอยู่กับเราไม่เกินเจ็ดวันของผมประมาณห้าวันแต่ตรวจเชื้อยังเจออยู่พอสิบวันเชื้อไม่เหลือแล้วตรวจไม่เจอเป็นเหมือนไข้หวัดอย่างไข้หวัดเราไม่เคยตรวจเชื้อก็รักษาตามอาการแล้วก็หายไปโอมิครอนเป็นแบบนี้อย่างไรขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองดีๆนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ